โนลียากหัวใจเสียแล้ว ถ้ายอมให้เสือโนนไปพบพ่อ เป็นเกิดเรื่องใหญ่แน่นอน และเรื่องนางใบ้ที่ยับไปทั้งตัว เพราะรอยไหว จะแตกออกมา เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว มีหรือเสือโนนจะยอมนิ่ง มันจะต้องโจมฟันไปเลือกหน้า หนทางที่จะหนีไปแสวงสุขในบางอื่น ต้องหมดหวัง เพราะศัตรูของเสือโนนนั้น มากกว่าหลายคนนัก จะแหวกหลอมหนีไปพร้อมเจ้าและอีใบนั้นยากแน่ เสือลือทุ่งมานับไม่ถ้วนบาง อาจสิ้นชื่ออยู่ที่ภูดินแดงคราวนี้เอง เอาจะว่ายังไง ถ้าจะไปอยู่กับข้า ต้องไปตามอีใบ ฉันอยากจะให้อีใบมันอยู่ที่เรือนกับพ่อไปก่อน เพราะตอนนี้พ่อแกก็รักและสงสารอีใบแล้ว เจ้าปลดมัน เพื่อหลีกหลายจะเกิดขึ้นข้างหลัง ลุงกำนันรักอีใบ เสียงเสือโนนฉงน จ้ะ มันสงบเสงี่ยมและขยันงานสม่ำเสมอ ไม่เลี่ยงงานเหมือนฉัน พ่อเลยรักมัน และเมื่อไม่มีฉันพ่อจะรักมันเพิ่มขึ้นแน่ ฉันว่า ปล่อยอีใบไว้กับพ่อก่อนเถอะ เมื่อหาที่อยู่ที่กินสบายแล้วค่อยมารับมันภายหลังก็ได้ อย่าพาแกไปขณะที่พวกอำเภอเขาตามตัวพี่โนนเลย จะพาแกไปยากเสียเปล่าๆ เสือโนน ตรองตามพูดของโนดี ชักจะเห็นคล้อยๆตามไปด้วย แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าโนรีจะมาดีตลอด ยังเกรงอยู่ว่าอาจจะเป็นอุบายให้มันถึงภูดินแดงของตานำ โดยอ้างอุปการะอีใบบังหน้า และอ้างโนรีมาได้เสียกับมันแล้ว เรื่องจะยุ่งยากไปอีกนาน จึงถามหาพิรุธอีก แล้วเองคิดจะไปอยู่ไหน ถ้ารู้จะไปไหน ก็ไม่พักต้องเสียเวลาปรึกษาพี่โนนหรอก ไอพี่เองก็รู้อยู่ที่ไหนไม่ได้ ต้องอยู่ป่าหลบซ่อนไปวันๆ เองอยู่กับพี่ได้หรือ ฉันอยากจะให้พี่โนน พาไปอยู่ไกลๆ ไม่ให้มีใครรู้จะได้ผลลำคาญ ในป่าเขาเล่ร่อนไม่ตาปีอย่างนี้ ฉันเป็นผู้หญิงจะอยู่ยังไง ฉันไม่เหมือนอีสวย เดี๋ยวนี้อีสวยมันก็ยังอยู่ เองจะอยู่กับมันได้หรือ เออ แล้วเขาว่าอีสวยเป็นเมียพี่โนน จริงไหม ใครบอกเอง เขาพูดกันทั้งนั้นแหละเรื่องนี้ฉันอยากจะรู้เท็จจริงยังไง เองจะรู้ไปทำไมโนลี ข้านะมันเลวสารพัดแล้ว ชื่อเสียงหรือก็โด่งดังเป็นเสือปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์นับไม่ถ้วน เชื่อเขาเสียเถอะอย่าถามข้าเลย แล้วเรื่องแม่แสงล่าละ จะให้ฉันเป็นเมียพี่เหมือนกันหรือ เออ เดือดร้อนของเองหลายอย่างจริงนะโนลี ข้าก็บอกแล้วเชื่อไปหมดทั้งสิ้น เองอีกคนถ้าใครเขาพูดให้เข้าหูเรื่องพันอย่างนี้ ให้รับเขาไปเสีย ข้าจะได้เป็นเสือที่รวยเมีย เสือโนน หัวเราะคลั่นเกลือ พี่โนนหมิ่นข้าเหลือเกิน โนลีเอ๋ย เอ็งกับข้าน่ะเป็นพี่น้องกัน ข้าดีข้าเลวยังไงก็รู้กันอยู่ ชั่วของพี่น่ะลือไกลนัก เรื่องไฟจะเป็นโจรนั่นอีกอย่างหนึ่ง ลอยบ้านพันเรือนเชื่อกันสนิท เชื่ออย่างที่เอ็งเชื่อนั่นแหละ เพราะฉะนั้นที่เอ็งคิดจะไปอยู่กับข้า จงคิดให้รอบคอบเสียก่อน คิดให้จงหนัก เดี๋ยวจะมาโทษข้าทีหลัง บอกเสียก่อน เมื่อเอ็งตกลงใจยังไงแล้ว ลุงนำกับไอ้นึก จะหาว่าข้าประหารหน้าไม่ได้ แล้วเอ็งก็จะโทษข้า ทำให้ชื่อเสียงหอม ต้องสูญไปไม่ได้ พี่โนนของข้าเอ๋ย ข้าเคยโทษ เคยคาดผิดชี้ถูกเอากับพี่หรือ จะมีก็ตอนที่ยกคนเข้าปล้น แล้วเอาคบแย่ชายคาเรือนเผาชิบหาย แล้วต้อนเอาวัวควายไปเท่านั้น แต่ข้าก็มารู้ทีหลัง ว่าไม่ใช่ฝีมือพี่หรอก เพราะเป็นฝีมือคนอื่นเพื่อนแถของพี่เอง เช่นนี้แหละ ข้าถึงไม่เป็นศัตรูตามพ่อ และพี่นึก แล้วมาด่ากระทบข้าชั่วดีอะไรอีก พี่ด่าตัวเองประจานชั่วตัวเองให้เองรู้เอาไว้ และเพราะชั่วนี้แหละจึงต้องหลบซ่อน ไปกับคนที่มันรัก มันชอบเห็นใจพี่ ชอบเองที่เห็นทุกข์ของพี่เพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่ง แล้วพี่จะคิดยังไงเล่าเรื่องข้านี่นะ จะพาข้าไปอยู่ที่ไหนก็ไปเสียเดี๋ยวนี้เถิด สาวลูกลุง วกเข้าหาเรื่องหนีจากเรือน อีใบล่ะข้ายังห่วงอีใบ บอกตรงๆข้าไม่เชื่อพ่อเองจะรักมัน มีคนบอกว่า อีใบทำงานอย่างกระทาส แล้วก็เรื่องนี้อีก ที่ข้ามาคืนนี้ เองบอกข้ามาตามจริงเถอะ อย่าปิดข้าเลย ก็ไหนพี่โนนว่าคิดถึงข้า มาเพราะคิดถึงข้าใจจะขาด พอข้ามาจริงจะโยกทำไมอีก หรือพูดประโลมใจข้า พอให้เหลืองหัวใจ เดี๋ยวจะพาอีใบหนีไปอยู่ที่อื่น จากนั้น ก็แอบซ่อนลักใคร่แม่แสงล่า หาหนทางหนีไปอยู่เสียด้วยกัน เออ เอ็งนี่ก็ช่างกระไร หาเรื่องพี่ตลอดไปเลย แสงล่าน่ะไอ้นึก มันจะแต่งหลังพรรษานี่ไม่ใช่หรือ เขาว่าลุงกำนันสิงห์ตกลงกันแล้ว พี่จะหลงไปเป็นอื่นให้คนหยันกระนั้นหรือโนลี เอ็งอีกคน ไอ้แสน มันก็ลักใคร่ จะตกแต่งกันภายหลังไอ้นึกกับแสงล่าแต่งกันเรียบร้อยไปแล้ว ตามเสียงว่า ดูเหมือนจะเป็นเดือนสิบสอง เจ้าเสือหลางบาง แต่งเรื่องขึ้นดักโนลี สาวกล้าลูกตานำที่กำลังวุ่นใจ เพราะเสือโนน พูดวกวน ไม่เป็นที่แน่สักอย่าง วุ่นใจหนักไปอีก เรื่องแสงล่าเจ้าพอจะรู้ตรงตามที่มันพูด แต่เรื่องของเจ้าเองนั้นไม่รู้เลย จึงปฏิเสธแข็งแรง เรื่องแสงล่ากับพี่นึกคงจริงอย่างพี่โนนว่า แต่เรื่องของข้า ไม่จริงไปได้หรอก แล้วยิ่งมีเรื่องอื้อฉาวขึ้นที่เชิงไพร ร่วมปล้นกับพ่อหมอ ข้าหรือจะยอมแต่ง พี่โนนเป็นคนจับส่งผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่หรือ ทำไมมาหาความกับข้าเล่า ว่าแต่เรื่องที่ข้าขอร้องจะว่ายังไง ถ้าไม่ตกลงฉันจะได้กลับไปรับหวายให้หลังลายอีก เสือโนนลอบถอนใจในมืด เพราะผิดประสงค์ของมันไกลไปนัก ธุระที่มา ก็เพียงจะรู้ข่าวนั่งน้องสาวให้แน่ เรื่องทำงานหนักเป็นทาส ใช่จะรักโนลีจริงจัง เอาเป็นลูกเป็นเมียสอนแม่แสงล่า ที่สัญญากันไว้มั่นเหมาะแล้วจะไม่ลักใคร จะถือคำสัตย์ไม่ทรยศแก่กัน ถ้าใครจะขืนใจให้ลักชายอื่น ถึงตกแต่งให้เป็นผัวเมียตามประเพณี วันไหนก็วันนั้นแหละ เป็นได้แหกประเพณีงามหน้าตามๆกัน นึกเห็นใบหน้าแสงล่าคืนกระโนน เหมือนกับใบหน้าแฝงมืดของโนลีคืนนี้ เสือโนนอยากจะทิ้งตัวลงนั่งพิงโคนต้นไม้ เดี๋ยวหลับตานึก วอนนางหมายให้เห็นใจมัน และช่วยมันตัดสินใจด้วยเถิด จะว่ากันไรดี ที่มันหยามหน้าศัตรู อย่างที่ศัตรูหยามหน้ามันแล้วแต่หนหลัง มันหลังแขนนางหนองสาวลูกลุงลงเคียงข้าง โอบแขน ลัดรอบเอว เอียงหน้าเข้ากระซิบข้างหู พี่น่ะรักเองโนรีเอ๋ย เมื่อก่อนก็รักเหมือนหนองแถ แล้วมันก็แปลเป็นอื่นไป ไม่ได้เห็นหน้าเองเพียงไม่กี่มื้อ เองอวบจนเกินโอบแขนพี่เสียแล้ว ปากพี่นนท์เท็จอย่างนี้มากี่บางแล้ว หลินฝาน่ะ อีสวยละคนหนึ่ง เชิงไพลหนองสะอื้นและอื่นๆ อีกเท่าไหร่ ไม่นับค่ากับแสงล่านะ นางหนองสาวลูกลุง ผลักมันออกห่างเป็นพิธี ใจแท้นั้นนึกอยากชนะแม่เพื่อนสาวลูกกำนัน ที่ห่างกันไป เพราะแหนงใจเรื่องเสือนน ฝ่ายเสือที่ไม่ยอมถอยให้ใครสักก้าวเดียวเรื่องเชิงนักเลง แซงขมำเอียงเอาเชิง ระหว่างตัดสินใจจะทำประการใดดี เหลียวใจนึกไปถึงคำอาจารย์เพื่อนพ่อวัดหนองสะอื้น ที่เตือนนักเตือนหนา เรื่องลูกเมียคนอื่น ข้าดีใจที่เองสำนึกในบาปบุญคุณโทษ เห็นทางโจรเป็นทางเสื่อมยศเสื่อมลาภ ขอให้เบื้องหน้าเองจำเริญเถิด อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ข้าจะขอเองนะเสือนน ลูกเขาเมียใคร เองจะได้แสวงเอามาด้วยอำนาจโจร ไม่รักใครเขาจริงแล้วเองอย่าละเมิดประเพณี อย่าหักหานเอาด้วยอำนาจเสือ จงอยู่ในสุจริตเป็นที่ตั้ง เองว่าไม่ได้ปล้นไม่ได้ฆ่าเด็กและผู้หญิง เองสาบานให้ข้า ข้าเชื่อ และข้าเชื่ออีกอย่างหนึ่ง คือเองจะไม่เป็นนักเลงผู้หญิง เองเป็นอย่างนี้ได้ เบื้องหน้าเองต้องจำเริญ และชำนะ น้ำมนต์ที่พระอาจารย์ลดหัวให้ ขณะกราบรับพร ยังหนาวสู้อยู่ในหัวใจ เจ้าเสือที่ลบลื่นเลือดมานับไม่ถ้วนบาง หดมือ มากอดเขา พูดงึมงำ พี่ไม่ควรจะรักเองเลยโนลี สาวกล้าจากโนนหนามอ้อมตกใจในหนามเสียง เหมือนจะร้องไห้ของมัน เขย่าแขนมันแรงๆแล้วถาม พี่นนท์ พี่พูดอะไรอย่างนั้น ใจข้าน่ะรักเอง แต่อีกใจหนึ่งของข้าแขนลุงและไอ้นึก ถ้าเองเป็นเมียพี่แล้วจะล้างแขนไอ้นึกกับพ่อมันได้ยังไง เพราะไอ้นึกจะเป็นพี่เมีย และพ่อ จะเป็นพ่อตาพี่ พี่จะเอาดาบสับได้หรือ พี่กับฉันหนีไปอยู่ที่อื่น แล้วยังจะคิดแขนอะไรอีกเล่า แล้วภูดินแดงของข้าล่ะ ภูดินแดงที่ข้าสาบานจะเอาคืน มันจะต้องลื่นเลือดกาย ใจข้าผิดสาบานหรือ พี่ก็ได้ฉันไปเป็นเมียแล้วอีใบมันก็อยากอยู่อีกคน มันต้องได้เป็นเจ้าของบ้านละ โนลีแหยง ฮึโนลี เอ็งใจข้ายอมง่ายๆกันนั้นหรือ วันหน้ายังมี เมื่อพี่กับฉันมีลูกเต้ากันแล้วค่อยกลับมาขอขมาแก่พ่อ ฉันนี่แหละจะช่วยขอเอาภูดินแดงคืน โนลีกล่าวตามประสาซื่อ แต่กระทบใจเสือโนน จนชะโงกหน้าเข้ามาถามใกล้หู ได้กลิ่นขมิ้นและน้ำอบ ขอขมา เอ็งจะให้ข้าขอขมาพ่อเอ็งกันนั้นหรือ เพื่อเห็นแก่ฉันนะพี่นนท์ ถ้าฉันเป็นเมียพี่แล้วต้องเห็นแก่ฉัน ย้ำของโนลี ทำให้เสือโนนเข้าใจ ว่าเป็นอุบายของตานำเจ้าเล่ห์ จะเอาภูดินแดง ชื่อของโนลีกำลังจะกลายเป็นโทษแก่ตัวเจ้าเองซะแล้ว เสือโนน หัวเราะฮือๆในคอ หลังนางหนองสาวลูกลุงเข้ามากอด แล้วพลิกแก้มจูบเหมือนคนคลั่งรักสาวที่จากกันมานาน ปากก็พูดพร่ำ ความคิดของเองวิเศษแท้ ความคิดของเองวิเศษแท้เชียวโนลีเอ๋ย ข้าทั้งรักทั้งหลงเองเสียแล้วไปสิเองกับข้าหนีไปเป็นผัวเมียกันในคืนนี้แหละ โนลีตื่นหัวใจ พูดเหมือนคนเผลอไป เพราะเกิดความคิดประหลาดหลายอย่าง ไปเป็นเมียพี่โนนคืนนี้จริงๆหรือ ให้ฉันตามไปเป็นเมียพี่โนนคืนนี้หรือ โอ้ ใจฉันเป็นยังไงไม่รู้ พี่โนน ใจฉันเป็นยังไงพี่รู้ เสียงนกกุ๊กหลองขึ้นทางข้างหลังกระทันหัน โนลี่กำลังตื่นหัวใจ แปลเป็นตกใจ โอบรัดคอเสือโนนไหวแน่น แล้วเพิ่มตกใจไปอีก เมื่อเจ้าโนน ผลักออกห่าง ผุดลุกขึ้น เบียดเสียงเหมือนนกผี เสียงนกกกดังขึ้นสามครั้ง แล้วเปลี่ยนเป็นนกผีแสก เสียงร้องโหยหวน ฉับพลัน ก็เหลือบเห็นแสงคบนับสิบสว่างขึ้น และลิ้วลงจากเนินอย่างรวดเร็ว อ๋อ อย่างนี้หรือที่เอ็งลักข้าอิโนลี เสือโนนคำราม กระชากแขนให้ลุกขึ้นตะคอกบอก มึงดู อิโนลีมึงดู พ่อมึงพ่อมึงแห่มาเป็นพยานรักของมึงแล้ว สมใจมึงละสิทีนี้ พี่โนน ข้าไม่รู้เรื่องเลยนะต้องมีใครแอบเห็นข้ามาแน่ ต้องมีคนแอบเห็น พอแล้วอีบ้า เท็จของมึงเต็มหัวใจข้าแล้ว โธ่พี่นนท์ฟังข้าก่อน ข้าไม่ได้เท็จกับพี่เลยให้ฉันตาย เออคืนนี้มึงต้องได้ตายพร้อมไอ้นึกกับตานำพ่อของมึงแน่ ให้มันสอนพ่อสอนลูกมาเหอะ จะได้ลงนรกพร้อมๆกัน แสงคบเลืองขึ้นอีกทางด้านหลัง สว่างโพลง และกระจายออกเป็นแถว จากดวงหนึ่งกลายเป็นสิบสิบดวง บอกให้รู้ว่ากำลังจะถูกหลอนแล้วในไม่ช้า ศัตรูของมันฉลาด แต่วิ่งเข้าต่อคบกัน แล้วแยกออกสกัดทางหนีไว้สิ้น พี่นนท์หนีไปซะก่อนเถอะ โนลีห่วงเสือฉูลัก ที่ยืนสง่านักเลงอยู่ในมืด หนีเลยอิโนลี มึงตีหน้าเก่งมาก เกินกว่าข้าคิดซะอีก โนลีร้องไห้ แล้วเร่งมันอีก หนีซะก่อน แล้วค่อยฟังข่าวทีหลัง ว่าข้าเท็จกับพี่โนนหรือเปล่า เดี๋ยวเร็วเถอะ เขามาใกล้กันแล้วปล่อยข้าไว้คนเดียวที่นี่ ไม่หนีกูไม่หนี และเองก็ต้องอยู่กับข้าที่นี่ โธ่พี่นนท์เชื่อข้าสักคราวเถอะอย่าดื้อนักเลย มึงเฉยเสียดีกว่าโนลี เฉยเสียก่อนที่ข้าจะสับเองขาดสองท่อน คนอย่างข้าถ้าจะหนีคนแล้ว ใครไม่ต้องบอก ข้าหนีของข้าเองหรอก โนลีสิ้นปัญญา ไม่รู้จะทำอย่างไร อธิษฐานแล้วแต่วาสนาตัวเอง ถ้าถึงคราวจะต้องวิบัติแล้ว ก็ให้มีอันเป็นไปเถอะ เดี๋ยวเจ้าก็ยืนสะอื้นไม่ยอมห่างยอดนักเลง ซึ่งเพ่งตาไปที่คบ กำลังลายหลอมกระชับเข้ามาทุกขณะ มันไม่เป็นอย่างที่เสือนนท์กำลังเข้าใจผิด นางน้องสาวลูกลุง ที่แท้นั้น เจ้านึก ซึ่งออกหน้าต่างหนีลงเบื้องล่างแล้วไม่ได้ขึ้นเรือนนอน มันซุ่มดูน้องสาวอยู่ในมืด กระทั่งได้ยิงรหัสประหลาด และเห็นน้องสาวลงจากเรือน เกิดสงสัย ว่าจะต้องมีอะไรแฝงอยู่จากรหัสนั้นแน่ แทนที่จะหลบขึ้นห้องนางใบ้ตามที่ตั้งใจไว้แต่แรก มันกลับสะกดรอยตามน้องสาวมาห่างๆ กระทั่งเห็นน้องสาวแอบมาพบใครแล้ว จึงรีบกลับมาปลุกพ่อ เล่าเรื่องให้ฟัง เอ็งแน่ใจหรือว่าเป็นไอ้นนท์ ตานำถามลูกชาย แน่สิพ่อฉันเห็นกับตาทีเดียวละ งั้นเรียกคนของเอ็งมาให้หมด เตรียมเข้าไปด้วยจะได้หลอมไว้ไม่ให้มันหนี ไปจุดเอาที่โน่นเลยทีเดียว ตานำสั่ง แล้วก็บ่นสงสัย อีลูกคนนี้มันยังไงเฮ้ไอ้นึก น้องของเอง มันเป็นยังไงไปแล้ว ข้าก็เห็นมันดีๆอยู่ เรื่องอะไร มันถึงคบสนิทกับเสือนนท์ ไม่ชอบกลเสือหรอกกะมัง ฉันก็ไม่รู้คืนนี้ก็เข้านอนแต่หัวค่ำ และไม่เห็นมันไปไหน คงจะกลางวันแหละพ่อ ตอนที่ให้มันคุมอีใบยกล่อง คงจะแอบไปนัดพบกับเสือโนนเป็นแน่ สัญญาณรถของมัน ฉันเพิ่งจะได้ยินคืนนี้แหละ ข้าชักสงสัยอีใบแล้ว ที่มันไม่ยอมไปไหนกับพี่มัน จะเป็นอุบายหรือเปล่า และที่ตกลงกับข้าเองว่ายังไง ตานำครุ่นคิด และถาม เจ้านึกเหลียวหน้าเหลียวหลัง เห็นไม่มีใคร ก็เล่าเรื่องเล่าๆให้พ่อฟัง แล้วตั้งสังเกตไปอีก ก็แปลก พอฉันจะตกลงกับอีใบ มันก็มาเคาะประตู ฉันเพ่นออกจากห้องนางใบเกือบไม่ทัน แต่เรื่องหนีเสียก็ไม่รู้ ที่มันไปบอกไอ้นน ตานำคลางฮือแคลงใจไปกับลูกชาย ที่ร่วมแผนโจรมาด้วย เอาละ มันจะทรยศพ่อของมันก็ให้มันรู้ไป เอ็งรีบไปบอกพวกของเอ็งให้ยกไปสองทาง พวกหนึ่งข้ามห้วยโอบเข้าข้างหลัง อีกพวกข้ามเนินกลงไปซึ่งๆในมืดก่อน จนกว่าจะถึงห้วยค่อยจุดคบ เออ แล้วเอ็งอย่าลืมไปบอกผู้ใหญ่เข็มให้รู้ บอกไปเลยว่าไอ้เสือโนนมันฉุดโนรีไปแล้ว กำนันสิงห์อีกคนต้องบอกให้รู้ นางแสงล่า จะได้พลอยหลูด้วย ไม่ดีกระมังพ่อ โนรีจะเสียนะ ถ้าบอกผู้ใหญ่เข็มอย่างนั้น กำนันน่ะพอจะบอกได้หรอก แสงล่าจะได้เห็นไม่ซื่อของเสือโนน เว้นผู้ใหญ่เข็มเสียเถอะพ่อ อย่าเซ่อไอ้นึก มึงอย่าเซ่อไปหน่อยเลย จะเสียยังไง ไอ้โนนบุกเลื่อนฉุดเอาโนรีไปเสียหรอก อีโนรีไปหาเสือโนนเสียเองสิจะเสียชื่อไปตลอด เจ้าลูกชายก็เห็นงามกับพ่อ รีบไปปลุกผู้คนพวกของตัวให้ตื่นขึ้นยามดึก และก็บอกกันตลอดไปตามที่ตานำแนะนำ ผู้ใหญ่เข็ม หลอนใจยิ่งนัก จะลวกเกลาะเรียกลูกบ้านมาประชุมทวงไหว เจ้านึกก็ไม่ยอม อ้างจะเสียเวลา และเสือโนนจะพาโนลีไปไกลกว่าจะตามทัน หมดหนทางเข้าจึงให้คนลอบไปบอกเพื่อนตายของเสือโนนให้รู้ตัว และให้รีบยกกันไปช่วยเสือโนน แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว กว่าพวกเพื่อนตายเสือโนนจะไปถึง ก็พบว่าเสือโนน กำลังอยู่ในวงหลอม จึงกูสัญญาณให้รู้ตัวก่อน ที่แสงคบจะสว่างป่า ไอ้ที่หลาย พวกอำเภอสองสามคน ที่รีบไปเชิงไพร เพราะได้รับรายงานเรื่องปล้น ได้มาที่เรือนผู้ใหญ่เข็ม เพื่อสอบถามเรื่องเจ้าแสนลูกกำนัน และค้างคืนที่เรือนผู้ใหญ่ พลอยหลู่เรื่องไปด้วย เลยคุมคนสกัดจับเสือโนนเสียเอง ผู้ใหญ่เข็มยิ่งลำบากใหญ่ จำใจต้องยกลูกบ้านที่เป็นของตัว เข้าสมทบกับพวกโนนหนามอ้อมและหลินฝา พวกอำเภอ คาดคันว่า ต้องเอาตัวให้ได้นะผู้ใหญ่ ถ้าพลาดคราวนี้จะเสียกันหมดทุกคนทีเดียว มันลบเหลี่ยมกันเหลือเกิน ปล้นที่นั่นฉุดที่นี่ เห็นจะเอาตัวไปให้ตุลาการตัดสินไม่ได้แล้ว ต้องตัดสินเสียเองในคืนนี้แหละ มันหลายนัก จะจับเป็นกันเลยนะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เข็มอึกอักไม่ทันจะตอบ ตานำก็ตอบเสียเอง ถูกแล้ว ไม่ควรจะจับเป็นมันหรอก ไอ้นี่ต้องจับตาย มันกำเริบขึ้นทุกวัน คิดดูมันปล้นเสียเอง แล้วป้ายผิดให้คนอื่น คนดีๆอย่างเจ้าแสนพลอยมัวหมองไป นั่นฝีมือใคร ฝีมือไอ้พ่อหมอลูกหนองเสือโดน มันวางอุบายสนิทเหลือเกิน ทำเป็นหมอรักษาไข้ ที่แท้ มันพยายามหาพวกเพิ่ม นัดแนะหลอกให้เจ้าแสนไปหา ว่าจะช่วยกันทวงเงินค่ารักษาที่ค้าง แล้วจริงที่ไหน เท็จทั้งนั้น มันพาพาเข้าปล้น แล้วเสือโดนแซงทำเป็นพวกชาวเชิงไพร จับศัตรูส่งผู้ใหญ่บ้าน ก็เจ้าแสนลูกกำนันที่ต้องการจะได้เงินรักษาไข้พ่อนั่นแหละ แต่ความจริงมันมีแอบแฝงอยู่ เสือโดนเกรงเรื่องจะแตก เลยตามฆ่าสมุนของมันเสีย พ่อหมอนั้นยังไงตายไปแล้ว ดาบสับยับทั้งตัว เหตุผลของตานำเข้าทีไม่หยอก พวกอำเภอยิ่งจอง ยิ่งเห็นคล้อยตาม แล้วเลยสั่งทุกคนให้จับตาย ถ้าเสือโนนไม่ยอมวางดาบและปืนมอบตัวให้อำเภอ สว่างเรืองไปทั้งป่าด้วยแสงคบ ที่โอบปิดลำห้วยไหวถึงริมฝั่งแล้ว แสงคบสะท้อนน้ำปริมฝั่ง เห็นเงาคบและคนถือถนัด เหมือนงานลอยกระทงเดือนสิบสอง แต่ผิดกันอยู่ก็ตรงที่ไม่มีเสียงหลองลำทำเพลง และแห่เรือขุดตะเคียน ยาง และหมายแดง ซึ่งพ่อเพลงและแม่เพลงประจำหัวไถ นำเสียง และกระทุงกลองเป็นที่คลึกครื้นเท่านั้น มีแต่เสียงกูให้หลอมหวายให้แข็งแรง และเสียงตะโกนบอกให้เสือโนนวางอาวุธ ยอมมอบตัวกับอำเภอเสีย สาวแม่แสงล่าหลอนใจมากับเขาด้วย เจ้าไม่เชื่อสนิทนัก แต่แคลงใจนั้นเต็มหัวอกทีเดียว แคลงใจว่ามันจะฉุดเอาแม่เพื่อนที่แปลเป็นศัตรู ไปเพื่อหยามหนามหน้าตานำกับเจ้านึก คบโอบใกล้เข้ามา ทั้งข้างหน้าและสองฟาก จนกระทั่งเจ้านึก แล่นขึ้นหน้าไปชี้บอก มันอยู่กันตรงนั้นปลายขอนไม้ใต้ยางใหญ่นั่น มือถือคบวิ่งขึ้นขอนไม้ที่ข้ามห้วย ไปจนถึงกึ่งกลางแล้ว ยกส่องเหนือหัว แสงคบสาดไปถึงต้นยางใหญ่ ทุกคนเห็นร่างเสือโนนยืนสง่านักเลง และในอ้อมแขนของมันข้างสายนั้น แม่โนลีลูกตานำ ยืนร้องไห้เคียงอยู่ ข้าไม่หนี ใครจะอยากจะเอาข้าไปขังคุก อัญเชิญถอนคอกันมาจับ เสือโนนประกาศ และยิ้มเย้ยไม่สะทกสถาน มือขวา มันยกขึ้น ลากดาบข้างสายออกมากระชับ มือสายหลัดล่างแม่โนลีแน่นเข้าอีก และชี้ปลายดาบข้ามฟากห้วยที่สองพ่อลูก ที่ยืนเคียงกันอยู่ ตาดำไอ้นึก อีโนลีมันจะไปเป็นเมียข้า ยกให้ข้าเสียเธอนะ ข้าขอเป็นข้าเช่าภูดินแดงของข้า แล้วเสือลือนักเลง เป็นเกรงกันทุกหัวละแหง ก็หัวเลาะก้องป่า และสะท้อนไปตามลำห้วย ที่เจิงน้ำไหลเชี่ยวกราก จบตอนที่สามสิบสามแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ